สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมามาบอกเกมของผมนะครับ นี่เกมของผมนะครับ มีชื่อว่า บะเกมปากัวแมกมาพิสดารนะครับ อ่าส่วนด้านหลังก็คือ นี่ครับตัวละคร แล้วก็นี่ดูนะครับ นี่ นะครับ นี่ผมจะไม่ดูสาธิตให้ดู ด้านนี้นะครับเท่ากับหนึ่งส่วนด้านนี้เท่ากับห้านะครับด้านนี้ อ่าแล้วก็ดูนะครับตรงเนี้ย นี่ตรงนี้ตรงนี้ มีชุดเกราะด้วยแล้วก็ ที่หมายเลขสองนะครับ มีหมวกด้วยส่วนหมายเลขสามเนี่ย ถ้าโดนไปตรงนั้นเนี่ยก็ มังกรก็จะใช้มือจับ จับท้องจับตัวพวกเราไปโยนใส่ลาวาตรงนี้นะแล้วพวกเราก็จะแพ้โดยที่จะมีหนึ่งหนึ่งสามระดับลาวา อันที่หนึ่งระดับที่หนึ่งก็คือ ระดับธรรมดาระดับที่สองก็คือ ระดับ ระดับ ระดับเทพระดับที่สามก็คือ ระดับพระเจ้านะครับอ่า แล้วก็ตรงนี้จะมีนาฬิกาเบนเทนด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คือเอเลี่ยนโดยที่จะมี East Blast แล้วก็ For Arm X L S Alien X Happy Burger แล้วก็ Snowman แล้วก็ Goop นะครับ โอ้ซึ่งผมจะบอกความสามารถพิเศษคลิปหน้านะครับ แล้วก็ แล้วก็หมายเลขหกนะครับอืมมันจะพาเป็นหมายเลขสิบสาม แล้วก็หมายเลขห้านะครับจะพาไปหมายเลขสิบ ส่วนที่หมายเลขสิบสี่ จะมีพลั่วนะครับแล้วก็ถ้ายุ นี่นะครับถ้าถ้าเกิดว่าทุกคนอยู่ที่หมายเลขสิบสี่แล้วโยน โยนลูกเต๋าเนี่ยครับได้ได้ได้มันเลขหนึ่งอ่ะ ทุกคนก็จะไปอยู่ที่หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับ เพราะว่ามันจะมีรูนะครับอ่า แล้วก็ หมายเลขเจ็ดกับหมายเลขแปดเนี่ยจะมีเทพมาต่อสู้กับพวกเรา ทำเกมเนี่ยมันสามารถ battle กับเพื่อนได้ด้วยนะครับ ก็คือโดย ก็คือโดยที่ต้อง ต้องเลือกว่าจะ battle กับใครนะครับ หากเล่นคนเดียวเนี่ย ก็ battle ไม่ได้นะครับ อืม แล้วก็ตรงเนี้ยมีร้านค้าด้วยนะครับ โดยที่จะมีรองเท้าความสามารถพิเศษก็คือถ้าตกช่องหมายเลขสามเนี่ย ก็จะสามารถลอยบนลาวาได้แล้วก็คุณในความสามารถพิเศษ ความสามารถพิเศษของคุไนก็คือมันสามารถ มันสามารถ โยนใส่ โยนใส่ มังกรแล้วก็เทพสองตัวนั้นได้นะครับกับซามูไรเอ้ยเทพสองตัวเลย แล้วก็สุดท้ายปืนเลเซอร์ เหมือนกับความสามารถพิเศษก็เหมือนกันเลยนะครับ สามารถยิงมังกรได้แล้วก็ยิงเทพสองตัวนั้นได้ แล้วก็ตรงนี้นะครับตัวละคร ตัวละครใหม่พวกเนี้ยเดี๋ยวผมจะบอก บอกความสามารถพิเศษคลิปหน้านะครับ นะครับอ่าแล้วก็มีอันนี้ด้วย เดี๋ยวผมบอกคลิปหน้าแล้วกัน อี พี สอง ไม่ไม่ใช่ผมจะบอกคลิปหน้าว่าเฉลย ผมจะบอกคลิปหน้านะครับเป็นเฉลยอ่ะ แล้วก็มีกลุ่มตรงนี้ด้วยผม จะบอกคลิปหน้าเหมือนกันนะครับ อ่าแล้วก็นี่ตัวละคร แล้วก็มันมีเอ่ม สาม คำหนึ่งนะครับ มันมีสามสิบห้าเลขนะครับ โอเคขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ